อ่า พี่ ข้ามไปกี่บาทครับเนี่ย ข้ามข้ามไปฝั่งโน้นกี่บาท
มอเตอร์ไซค์สิบเอ็ดบาทครับ
สิบเอ็ดบาทอ๋อข้ามทุกมาข้ามทุกวันเหรอครับ
ข้ามทุกวันครับ
ข้ามทุกวัน อ๋อมันสะดวกกว่าใช่ไหม
ใช่สะดวกกว่า
อ๋อแต่ถ้า
ไม่ต้องไปเสี่ยงขึ้นข้างบน
เหรอ อ่ะข้างบนนี่ขึ้นได้ไหมมอไซค์อ่ะ
อ่า ถ้าตามกฎหมายก็ขึ้นไม่ได้ครับผม
อ๋อขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
แต่เขาก็อะลุ่มอล่วยให้ขึ้นได้ ให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้
อ๋อ นี่ครับ
ก็อันตรายหน่อยหนึ่ง
มันก็อันตรายนะรถใหญ่มันเยอะข้างบน
รถใหญ่มันเยอะแล้วมันวิ่งค่อนข้างเร็วครับผม
อืม ใช่ใช่ นี่พี่น้องก็ข้ามโปไปฝั่งโน้นเป็นเขตอะไรครับฝั่งโน้นอ่ะ
ฮะ
เขตอะไรนะ ไปไปช่วงไหนของฝั่งโน้น
อ่าฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งพระประแดง
พระประแดงใช่ไหมครับ
พระประแดงกระเพาะหมูอะครับผม
เพราะอ๋อพระประแดงกับพ่อหมู
บางกอกบัว
อ๋อ ขอบคุณครับพี่ครับผม ข้ามทุกวันเนาะ หรือว่าไม่ทุกวัน <laughs> อ๋อ
ข้ามทุกวันครับผม
นี่ครับพี่น้อง อืม นายท่า <laughs> ไป ขอบคุณครับพี่
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผม เอาคนข้ามได้เลยครับ
อะไรนะ
คนก็ข้ามได้ใช่ไหม
ได้ได้
อ๋อได้หมด
คนเสียสี่บาท
อ๋อสี่บาทเอง
นี่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดบาท
ครับผม
อาคนที่สามบาท
ครับสี่
โอ้สี่บาท
มีรถนี่สิบเอ็ด
อ่าพี่น้อง
ครับ
<laughs> วันหนึ่งนะ
ได้มากสุดก็ประมาณ
เอ่อ
สี่สิบกว่าคัน
วันวันวันหนึ่งได้กี่กี่เที่ยวอ่ะ
ครับผม ก็มันแล้วแต่มันแล้วแต่กะก็ประมาณ
อ๋อ
อย่างน้อยๆก็
เอาเอาเอาช่วงเทศ
ประมาณสี่สิบอย่างเงี้ยผมประมาณสามสิบห้าถึงสี่สิบเที่ยว
โอ้วันหนึ่งนี่นะ
ไม่ผมหกชั่วโมงเนี่ย
หกชั่วโมง
ครับ
กินน้ำมันเท่าไหร่ประมาณเนี่ย
อันนี้ไม่แน่ไม่ทราบ
โอ้
ไม่ได้เขาต้องถามคนขับ
เอาไปว่าก็คือไปไปไปฝั่งนู้นอย่างเดียว
นี่พระประแดง
พระประแดงนี่
อันนี้กรุงเทพเขตติดต่อกันครับ
อ๋อครับพี่น้องครับขอบคุณครับพี่ครับ
ครับครับ
อืม
ของวัดโพไง
อ๋อ
ในของพระราชดำริในหลวงอะ
อันนี้น้ำน้ำลงไงพี่เนี่ย
ครับอันนี้แม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อครับ <laughs> อ่าพี่น้องครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับใต้สะพานภูมิพลนะครับฝั่งสองฝั่ง ท่าน้ำท่าเรือ อ้าวอันเดียวกัน นี่ครับ เป็นเรือข้ามฟากครับนำ เอ่อ มอเตอร์ไซค์นะครับขับ ลงไป ในเรือแล้วก็ข้ามฟากไปฝั่งโน้น เหมือนจะประหยัด ระยะทางนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ใจกลางกรุงเทพนะครับช่วงแม่น้ำเจ้าพระยา ทางด้านพระรามสามนะครับ ทางโน้นก็เป็นโป๊ะลากสินค้านะครับหลายๆ ท้องฟ้าวันนี้ครับ มืดนะ นี่ครับ สะพานสูงๆนี่ก็ภูมิพลนะพี่น้องครับข้ามฟากกรุงเทพแล้วก็ ฝั่งดาวคะนองนะครับไปได้หมดเลยสมุทรปราการนะครับ หรือว่าพระรามสองนะครับดาวคะนองครับ ประหยัดเวลา รอข้ามฟากนะครับ บรรยากาศครับสี่โมงสามสิบห้านาที จะลงเรือแล้ว มี เนี่ยพี่น้อง งามเชียวตอนนี้น้ำขึ้นนะพี่น้อง น้ำขึ้น รอมอไซค์อยู่ อ่ะ ให้พี่น้องขึ้นไปบ่าวมัดไม่ได้ไปนะ งามแต่งามว่าครับพัฒนาไปได้สวยนะครับ ไม่ได้มาสลายปี ดีดัก ตรงนี้เป็นสวนพักผ่อนนะครับ สำหรับผู้สูงวัยและไม่สูงวัยก็ดีครับ ถ้ามีเวลาครับหรือว่า ปีกเวลาก็แล้วกัน ใช้ ใช้ร่างกายนะครับอยู่แต่กับงานงาน นะครับมาพักผ่อนบ้างนะพี่น้องครับ บ่าวมัดมาก็ไม่รอช้าครับ ลงพื้นที่นะครับ เอาคลิปสวยๆชมบรรยากาศ เอ้าไม่ไปหรอครับ ไปไหม ไม่ได้ไปไม่ได้ไป อ่าหมดแล้วออกได้เลย Come on ไปแล้ว บ่าวมัสไม่ได้ไปด้วยพี่น้องครับ ถ้าข้ามฟากก็ไกลมากๆเลย ถ้าไม่ข้ามฟากนะครับก็ขึ้นสะพานนี้ได้ เอ๊ะทำไม ถอยหลังหรือเดินหน้าเนี่ย ด้านไหนเป็นด้านหน้าด้านไหนเป็นด้านหลัง โชคดีนะ นั่นเลยครับ เอาตอนนี้น้ำลงพี่น้อง ลงไปเกือบเมตรหนึ่งเลย อ๋อ คนข้ามได้มอเตอร์ไซค์ก็ข้ามดีครับตรงนี้ครับ ถอยหลังเดินหน้า ไป ขอบคุณสำหรับการรับชมครับคลิปไม่ยาวมากก็เป็นคลิป พักช่วงพักผ่อนพักเวลา เอา location นะครับหรือว่าเอ่อ ไทม์ไลน์บ่าวมัสพาเพลินนะครับให้ดูกันแบบ สบายหูสบายตากันเลยนะพี่น้องครับ ไม่มีใครทำนะครับบ่าวมัสทำแล้วครับวันนี้ ไม่ยอมเสียเวลาเปล่านะครับ เอางานเอาคลิปมาให้พี่น้องดู ถึงบ้านถึงช่องวันนี้ ฝากกดติดตาม อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อ สวัสดีครับผม